การทดสอบแท็ก ความปลอดภัยทำให้ คุณและ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเนาะ เช้านี้จะมา ไล่สดชมทุเรียนทั้งน้อยนะครับเนาะ ไม่ได้ไล่นานแล้วครับ ชมดอกทุเรียนครับผม ไล่เดินชมสวนนะครับเนาะ บรรยากาศหนาวๆนะครับเนาะ แสงพระอาทิตย์หรือตะเวนกำลังขึ้นนะครับเนาะ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ ชมทุเรียนนะครับเนาะเช้านี้มัน เดินไล่ชมสวนหน่อยนะครับเนาะ ชมดอกทุเรียนครับ สวัสดีสองท่านนะครับเนาะ ชมดอกทุเรียนรุ่นแรกครับ เหลืออยู่สองช่อนะครับเนาะ ดอกก็ร่วงหมดนะครับ เจอฝนดอกยุบ เหลืออยู่สองช่อ <laughs> สวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม บ่รู้ว่าเป็นอย่างนะครับเนาะดอกเขายุบเบิด หลังจากฝนโปรยน้อยนึงเนาะ เหลือดอกอยู่สองช่อนะครับเนาะ รับหนาวแล้วบ่รู้ว่าดอกรุ่นใหม่จะมาหรือเปล่าก็บ่รู้เนาะ เห็นมีตาดอกขึ้นมาอีกอยู่ครับ แต่ดอก ให้น้ำทุกมือครับ ให้น้ำทุกมือ ดอกไม้เขาก็บ่ค่อยสดใสเท่าใดเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเนาะ มาชมบรรยากาศเช้าๆนะครับ ชมทุเรียน อากาศเย็นนะครับเนาะ หนาว นี่ ดอก เขาจะมาไม่ก็มาละลานะครับเนาะ ชมบรรยากาศ ขอบคุณทุกแรงใจครับผม ขอบคุณมากๆนะครับเนาะ ชมทุเรียนใหญ่พาชมทุเรียนหน่อยนะครับเนาะ เช้านี้เดินชมสวนนะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม มันหนาวครับ หนาว หนาวถือกล้องกระสันครับผม อากาศเย็นหนาวมากครับ เดินชมสวนนะครับเนาะเรื่องทุเรียน หน่อย หนึ่งปีกับอีก สามเดือนนะครับนั่น หนึ่งปีสามเดือน สวัสดีทุกท่านครับผม ขอขอบคุณ ทุกท่านทุกกำลังใจนะครับเนาะ เช้านี้บรรยากาศ ที่ จังหวัดสระแก้วเฮานะครับเนาะจังหวัดสระแก้วก็หนาวนะครับ โอ้หนาวครับ หนาวมือสั่น แต่เช้า บรรยากาศเช้าเช้าครับผม ชมเงาะนะครับเนาะ ชมทุเรียนชมเงาะ ปีนี้หนาว ปีนี้หนาวจัด เงาะก็จะออกดอก ดีอยู่แล้วครับปีนี้ ดอกกำลังมานะครับเนาะ สวัสดีทุกท่านนะครับเนาะสวัสดีทุกท่าน ชมทุเรียนครับ ทุเรียนหนึ่งปีสามเดือนนะครับเนาะหนึ่งปีสามเดือน สวัสดีครับผมสวัสดีท่านมาใหม่นะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ ชมเงาะครับดอกเงาะกำลังดอกนะครับเนาะ อากาศหนาวปีนี้ ออก เงาะออกดอกดีนะครับเนาะ หนาวครับถือกล้องกับมือกับมอนิ่งนะครับเนาะหนาว อากาศเย็นสั่นหนาว ชมดอกเงาะครับ ปีนี้เงาะออกดอกอย่างดีครับผม ครับผม ช่วงนี้ก็ อากาศหนาว แล้วก็หน้านี่หน้าตัดเขาตัดอ้อยน้ำนะครับเนาะ ชมบรรยากาศ กับ คืนนี้เพิ่นมาดึงกล้วยนะครับเนาะ กับ อยู่ห้อยนะครับเนาะ เงาะเป็นดอกทุกต้นเลยครับนี่ ดอกต้น คืนนี้มา มาหลาย ครับเนาะก็มาเดิน พาท่านไปชมพาเพื่อนเดินสำรวจสวนนะครับเนาะ ชมต้นไม้ชมเงาะครับชมทุเรียนน้ำ นี่พันธุ์หนามดำนะครับเนาะนี่ ก็ได้ปี สามเดือนแล้วนะครับเนาะ ครับ นี่เมื่อคืนนี้นะครับนี่วังยี่แก่งนะครับ วังยี่แก่งนี่แหละ ได้ลุกมาไหลอยู่ครับเมื่อคืนนี้ หนาวก็หนาวนะครับเนาะ อากาศสุดยอด ครับ เดินสำรวจสวนนะครับเนาะ เมื่อคืนนี้เขาดึงลงนะครับเนาะ คืนนี้ ปูใหญ่นะครับเนาะมาเมื่อคืนนี้ ดึงกล้วยลง หลายแก่อยู่ครับ กล้วยยังบ่แก่หรอกพี่น้อง กล้วยยังบ่แก่ มาดึงเมื่อคืนนี้ครับวังขอนแจ้งนี่ละ จม ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะที่เข้ามารับชม ปีนี้อากาศ เย็นหนาวกว่าทุกปีนะครับปีนี้ ทุกปีก็มาหนาวปานนี้ปีนี้หนาวเย็น เจี๊ยบเลยครับ ตีกลองกับมือกระสั้นครับเนี่ย <laughs> ภาพบนนิ่งเลย แสงตะแสงตะวันกำลังขึ้นนะครับเนาะ ช่วงนี้ เงาะก็จะเป็นดอก ทุกต้นแล้วครับนี่เห็นดอกมาทุกต้นแล้ว สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผม ขอบคุณขอขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม ชมทุเรียนนำเนาะครับเนาะ ไผ่เบิง เลาะเบิงเงาะนำเนาะครับเนาะ เงาะก็เริ่ม ดอกยาวแล้วครับเนี่ย ต้นก็ดอกยาวแล้ว อันนี้ฉีดยาเนาะครับเนาะ ยาดึงยอดดึงดอกยาดึงดอกไปรอบนึงแล้วครับเริ่มดอกดอกยาวแล้ว ใส่ยายืดนะครับเนาะยายืดดึงยอดดึงยอดเขา เดี๋ยวอีก ฉีดได้สามมือนะครับเนาะเดี๋ยวจะฉีดใหม่อีก ดึงเพื่อให้ช่อ ดอกเขายาวนะครับเนาะ ป้องกัน ป้องกันแมลงน้ำนะครับมากัดดอก ฉีดไปรอบเดียวนะครับรอบเดียว ตอนที่แรกดอกกำลังโผล่ตอนนี้ยาวเติบแล้ว ชมเงาะน้ำกันนะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณอีกครั้ง แสงตะเวนขึ้นจ้าแล้วครับนี่ ก็ยังหนาวยังเย็นอยู่นะครับเนาะ ครับ เมื่อคืนนี้เขามาเยอะครับเมื่อคืนนี้ เบิดกล้วยครับเบิดเลย ปลูกกล้วยบ่ได้เลยครับเบิดแถบเลย ชมเงาะครับชมเงาะ ครับดอกกำลังมาเลยครับนี่ ดอกกำลังมาเลยครับ ตอนนี้หนาวอยู่นะครับเนาะ อีกสักหน่อยก็จะไป ก็ ลาท่านผู้ชมไป ทำร่องผักต่อนะครับเนาะ กินข้าวเช้าแล้วก็จะไปนะครับ ไปทำร่องปลูกแตงนะครับเนาะ ร่องปลูกแตง เป็นหน่วยเป็นดอกทุกต้นเลยเป็นดอกทุกต้นเลยนะครับเนาะโอ้หนาว จะสาวหนาว แสงตะวันขึ้นแล้วก็ยัง เย็นอยู่นะครับเนาะ ตอนนี้ดอกยังไม่ยาวเลยกำลังเริ่มยาวถึงนะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะที่เข้ามาให้แรงใจ กำลังใจนะครับเนาะ ไม่ได้เห็น ลืมเปิด แท็กนะครับเนาะลืมเปิดแท็ก แล้วไม่เห็นว่ามี ท่านผู้ชมมา แท็กข้อความมาหรือเปล่าไม่เห็นเลยนะครับเนาะ ไม่ได้ ไม่ได้เปิดแท็กลืมไป ขออภัยเลยนะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านครับสวัสดี เข้ามารับชมใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเนาะ เป็นกำลังใจให้ อากาศเย็นๆยามเช้านะครับก็ แต่เป็นก็เริ่มขึ้น หลายแล้วนะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณหลายๆวันนี้เดินชมสวน คืนนี้หนาวนะครับ หนาวมากเย็นเจี๊ยบเลย ชมทุเรียนต่อนะครับทุเรียนอย่างน้อยนึง มันเงาะแล้วเงาะกำลังออกดอกทุกต้นแล้วครับหลายต้นอยู่ หลักต้นนี้ก็ปลูกป้องกันนะครับนี่ ติด ตั้งแต่โรคโรคเขาบนใหญ่นะครับเนาะ ปลูกได้ปีขึ้นกันแล้วครับปีสามเดือนขึ้นกันละชุดสองหลากนะครับเนาะ ไปออกคลิปไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ถ้า ต้นไหนเขาติดโรคเขาจะใหญ่อย่างนี้นะครับเนาะ ความสูงของเขาเนาะสูงถ่วมหัวยิงมือแล้วครับช่วงนี้ ปีสามเดือนนะครับเนาะปีสามเดือน ต้นหัว ท่วมหัวยื่นมือครับเนาะ ก็คอยจะติดอ่างเนาะพี่น้องหนาวคือ อากาศยังเย็นอยู่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับเนาะ ก็มาสอบใหม่ก็มีแล้วนะครับเนาะ มาสอบใหม่ก็มี สำหรับตัวนี้ก็ เปียไฟลุงเอาฉีดยาบาทันนะครับเนาะเขาก็เลย ยอดด่วนเลยครับ ปลูกรุ่นเดียวกันเบิดครับแต่ต้นใดติดลูกก็บ่โตกันเนาะครับเนาะต้นใดติดลูก <coughs> ขออภัยครับ ต้นนี้ก็ติดโรคนะครับนี่ สองรากคือกันนะครับรุ่นเดียวกัน ตอนไปซื้อบ่มีต้นงามนำเนาะครับเนาะ บ่มีต้นงาม เขาเพิ่งใส่ ต่อติดใหม่ๆยังบ่ได้แกะเล็บเนาะครับเนาะกำลัง มาปลูกได้เดือนหนึ่งค่อยได้แกะเนาะครับเนาะ ตัวนี้มาสมที่หลังเนาะครับนี่ แถบด้านนี้ จะจะติดโรคหลายต้นนะครับ แถบด้าน ปีกว่าปีสามเดือนนี่กัน ต้นใดเขาบ่ติดโรคเขาก็ใหญ่นะครับเนาะใหญ่สูงนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ใหญ่เติบ ต้นใหญ่มันก็ได้ดอกรุ่นแรกก็น้อยเดียวนะครับเนาะ ดอกรุ่นแรกน้อยนึง ปีนี้ครับที่ได้เห็นลูกเขาหรือเปล่าก็เนาะครับเนาะ รุ่น รอรุ่นนะครับเนาะ ได้ดอกรุ่นแรกเพิ่ง เห็นนะครับดอกรุ่นแรก สองช่อนะครับเนาะ นี่คือดอกรุ่นแรกนะครับ ดอกรุ่นแรก ดอกก็แห้งหมดนะครับเนาะเหลืออยู่ นี่แหละเหลืออยู่สองช่อนี่แหละต้นนี้ เกี่ยวกับฉีดยาท้องจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้กันนะครับเนาะ เดี๋ยวเจออากาศ แปรปรวน ช่วงนั้นทั้งฝนทั้งหนาวนะครับเนาะ เลยดอกแค่นี้ สำหรับต้นนั้นก็มีดอกอยู่น้อยหนึ่งครับ มีดอกอยู่กิ่งหนึ่งคือกัน สำหรับตัวนี้ก็ได้ออกกิ่งหนึ่งนะครับ กำลังเหยียดตีนหนูก็มีนะครับนี่ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะที่เข้ามาให้ แรงใจนะครับเนาะ ขอบคุณจากใจเลยครับผม ตัวนี้ดอกเขากำลังมาใหม่นะครับเนาะกำลังดอกกำลังมาใหม่อีก ไม่รู้เขาจะ รุ่นต่อไปที่เป็นจังไงนะครับเนาะ สำหรับไร่นี่ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับเนาะทุกกำลังใจ ครับผม เดี๋ยวจะขอลาไป ทำงาน ไปทำรองผักต่อนะครับเนาะ สำหรับไร่นี่ก็ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกท่านนะครับเนาะ จากใจเลย ครับสวัสดีครับ